กินนข้าวสวยมันนี่หูสึกว่าแซ่บแท้แซบว่าสังเกตเห็นแต่ละคนหูสึกว่าเอาอกเอาใจใส่ในการกินขนาดถทงเนื่อใดก็ตามเพิเเ่นว่ากินหลายคนมันแซบกินหน่อยคนมันอิม่มเ,เพิรนว่าผู้เฒ่าผู้แก่ผูหานเพิ่อนยังวาว่า ไปกินข้าวบะแซบให้หายาเสียงเมียงมากินอันนี้คอยกบว่าตามเพิ่นว้าเพิ่นพาว้าวในไหนคอยกบว้าในนั้นส่วนลายคำว้าของคนปูฮานเพิ่นมาเก่าความจริงมาเว่าวลิ่มถ้าว่าคนใดกินข้าวบะแซบลองเห็ดตามเท่าแก่ปูฮานเพิ่นว่าประมาณหนึ่งโมง หาสองโมงจงก,กินเข้ารับรองว่าแซ่บหลาย <c oughs>